สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับจิรพันธ์ฟาร์มครับ <coughs> มื้อนี้วันที่24ธันวาคม2563ครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นอยากให้รีวิวรีเลย์ครับ รีเลย์ผม ต่อไฟ LED 3หลอดครับแล้วก็พัดลมตัวหนึ่งครับใส่รีเลย์ตัวเดียวครับ ก็ดูอย่างนี้นะครับพี่น้อง เนี่ย รีเลย์ตัวนี้ครับรีเลย์30แอมป์ครับ ตัวเดียวครับนี่ ใส่กล่องมันอยู่นี่ครับผมก็ต่อออกจากขั้ว เนี่ยต่อออกจากแดงเลยครับเนี่ยต่อออกจากขั้วบวกครับ ก็อยู่ในกล่องครับ ก็ผมก็เดินลงไป เป็นตัวเมนครับ ผมใส่ หลอด30วัตต์2หลอด แล้วก็หลอด150วัตต์หลอดหนึ่งครับแล้วก็พัดลมตัวหนึ่งครับใส่รีเลย์ตัวเดียวครับ พอดีผมก็เดิน นี่ครับพี่น้องผมที่เบิ้ง ที่บอกว่าผมเดินแบบใดครับ ผมเดิน เมี่ยนมานี่ครับเดินลงมานี่ครับเดินสายเมี่ยน เดินตามน้ำไอ้สายไฮดรอลิกมานี่ครับเดินสายเมี่ยนตรงนั้น สายไฮดรอลิกเดินมาผมก็เอา ท่อพาผมไปซื้ออยู่ร้านครับ ท่อพาเดินมานี่เดินมาผมเดินเมี่ยนมาไว้จุดนี้จุดเดียวครับ แล้วก็พวกสวิตช์3ตัวอยู่นี่หมดเลยครับ มีสวิตช์พัดลมสวิตช์ไฟ30วัตต์ข้างหน้า2หลอดแล้วก็ไฟข้างหลังตัวหนึ่งครับตัวนี้ สามารถ control อยู่นี่หมดเลยครับแต่เมียนผมเดินมาจุดเดียวเราก็จึงแยกไปสายที่เราเดินไปหาหลอดที่เราตั้งไว้ครับ ก็ นี่ครับ หลอด30วัตต์ตัวนี้ นี่ก็30วัตต์ครับหลอดตัวนี้ นี่ครับก็ อันนี้หลอด150วัตต์ครับหลอดนี้ซองถ่ายครับ รุ่นอันนี้ไม่ต้องเปิดเลยครับอันนี้ซองถ่าย แล้วก็พัดลมครับพัดลมเป่าฝุ่นเป่า นั่นครับให้มีความเย็นครับผมเปิด นี่ครับผมจะเปิดให้เบิ่งตอนนี้กันเลยครับพัดลม พัดลมแห้งครับ แห้งครับลม นี่นะครับพี่น้อง ถ้าเขาไปซื้ออยู่ร้านนี่เขาก็บอกว่าฟิวหรือดีเลย์ ตัวนี้ครับ30แอมป์ครับพร้อมกล่องตัวนี้ เขาก็เดินออกจากขั้วแดงเลยครับ เดินออกจากขั้วบวกครับ เข้าไปใส่หลอดเขาเลย แล้วก็สายกาวสายดำที่มันมากับหลอดอะเขาก็แตะน้ำเครื่องเลยครับเพราะ ทั่วไฟทั่วรถที่มันมีสายกาวอยู่แล้วครับ เขาก็แตะ น้ำโค้งครับ แบบว่าไงโค้งรถมีกาวอยู่แล้วครับเขาก็ไปบอกว่า เอา ดีเลย์ตัวนี้30แอมป์ก็ได้ครับ30แอมป์ก็ใส่อยู่นี่ครับพอดีถ้ามันมีปัญหาอย่างมากนี่ มันสิช็อตที่ฉันอยู่ใส่มันสิแดมาต่ำดีตัวนี้ครับดอกมันสิหยุดเองครับมันบ่เข้าหม้อเข้ารถเข้าโค้งครับมันบ่เข้า เพราะว่าเขาแยกเขาบ่ไปยุ่งกับไฟรถระบบรถครับ เพื่อบ่อยากให้มันรวนครับเขาก็เฮ็ดแบบนี้ครับสบายใจดี สามารถทำเองได้ครับสบายๆครับ ก็ ท่านใดก็อยากให้ผม รีวิวอิหยังก็สามารถแนะนำมาได้เลยครับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมก็เป็นช่องน้องใหม่ครับเราตัดผู้ติดตาม200เอ้ย150คนครับก็ให้ พี่น้องมากดติดตามหลายๆครับพี่น้องอยากให้ผมถ่ายอิหยังก็รีวิวมานะครับสำหรับ 3.50 ของผมนี่ ก็ พอดีพี่ท่านหนึง <laughs> เมนมาบอกว่าอยากให้ รีวิวดีเลย์ตัวนี้นะครับก็เลยจัดให้เพิ่นครับ บ่มีปัญหาครับ เปิดไฟก็บ่มีปัญหาครับเพอได้ชาร์จห้องแห้งอยู่แล้วครับเปิดไฟ3หลอด ผมต่อจากนี้เลยผมก็เอา cable tie ง่ายๆครับ ผมเก็บไว้ที่ cable tie มัดใส่กับตัวนี้เลยครับนี่ตัว กันหมอนี่ครับตัวล็อกฝากระโปรงนี่ เราเดินไปเลยครับเดินไปเมียนไปหาสวิตช์นะครับสบายครับบ่มีหยังยุ่งยากครับFC ท่านใด อยากให้ผม รีวิวอิหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับอยากให้ผมเฮ็ดหยังก็ เม่นมาบอกได้เลยครับเด้อ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ